สตาร์ทรถค่ะ อืมสตาร์ทรถมาเป็น Blue Daylight นะคะ แล้วก็ warm กลับเป็นสีขาวนะคะ อ่า ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน แอล อี ดี นะคะ พร้อม Devil Eye นะคะ ไฟต่ำค่ะ ค่ะ พอเปิดไฟต่ำตัว Devil Eye จะตัดระบบอัตโนมัตินะคะโปรเจคเตอร์ของทางร้านเป็นไบซีนอนสูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ สูงค่ะ ปล่อยค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ ปล่อยค่ะ ค่ะ ความสว่างนะคะ ของนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ คันนี้เป็น Hyundai Tucson นะคะอ่าลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี บี สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่ ห้าสิบห้า วัตต์นะคะ พร้อม Devil Eye นะคะ แล้วก็ Daylight นะคะ Daylight Blue Running นะคะอ่า Daylight Blue Daylight นะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบวิ่งอย่างนี้นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็น Devil Eye นะคะ โอเค สนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ